เดี๋ยวขอพี่มะเดี่ยวเรามีนกหวีดไหมคะ นกหวีดในการเป่าคณะกรรมการเชิญนะคะเชิญคณะกรรมการได้เลยค่ะ สองในสาม พากรรมการมาส่ง โอ้โหอันนี้คือพากจนแบบหมดเรี่ยวหมดแรงกันเลยทีเดียวเชิญกรรมการนะคะ สองในสามนะคะ มาดูนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งสีแดงค่ะตอนนี้ แอปพรูฟเรียบร้อยสรุปเรียบร้อยคุณก้องวายุค่ะน้องบอลค่ะน้องอาร์ตค่ะคุณเจนนี่ค่ะ
กี่คนคะ
ขอสอบถามชื่อเสียงเรียงนามหน่อยค่ะ
น้องมีการ
น้องมีกันค่ะนี่สีแดง
ทีมละกี่คนนะคะหกหรอ
และก็น้องเวฟ ทีมละหก ทีมละหก เอาแมตช์แรกก่อน แล้วค่อยสลับรอบสองรอบสามได้
ทีมเบื้องหลังสามารถลงได้ด้วยนะ
หยุด
ช่วยได้ช่วยได้
ครับ ไม่ใช่แค่ศิลปินนะครับเบื้องหลังลงได้ด้ว้ย
ช่วยได้ช่วยได เดี๋ยวจะมีรอบสองรอบสามได้โอเคไหมคะ
พี่โบ๊ทพี่เบิร์ตนะ เราสองเราสามพี่โบ๊ท
สลับตัวได้สลับตัวได
เบื้องห้ลังสีน้ำเงิน
มาสีน้ำเงิน
แม่ทรงแม่แซมพี่บ่าวเมื่อนั้นนะ
สีน้ำเงินประกอบไปด้วยผอ.แตงโมครูชินจังน้องยูริพี่แม็กซ์รันนะคะน้องชอปเปอร์และพี่กีตาร์นะคะ รอบแรกค่ะพี่มะเดี่ยว
สีน้ำเงินฝั่งนี้มีกลยุทธ์ยังไงบ้างคะพี่แตงโมค่ะ
ใช้เนื้อหนัง
แป๊บนึงทากล้องก่อนทากล้องก่อน <laughs> ใช่สีน้ำเงินมีกลยุทธ์ยังไงคะพี่แตงโม
ใช้พละกำลังและกล้ามเนื้อแล้วก็เนื้อหนังมังสาในการดึงเพิ่มน้ำหนักถ่วงค่ะ
ขอดูกล้ามหน่อย่ค่ะ
นี
กติกาคือโค้ชลงได้นะฮะ
โค้ดลงได้ค่ะ
อ่าสี
โค้ชสีแดงลงไม่ได้ค่ะไส้จะแตกค่ะ
สีสีแดงค่ะกลยุทธ์ยังไงคะพี่บิกกี้
สีแดงก็คือมี spy ค่ะ
เออ
นั่นแหละค่ะนั่นค่ะตัวสอดสอดแทรกค่ะ
ยังไงคะ
ตัวสอด
เราเรามีหัวทีมฝั่งนี้เป็นคุณคุณก้องฝั่งนั้นคือพอชินจัง
อ่ะ
เออ
เออ
มองตากันบ่อยๆจะได้อ่อนแรง
เอ
เออ
อมา เดี๋ยวรู้เลยและนี่ก็คือแมตช์แรกของชักเขยอร์ค่ะ
อ่ะ
ระหว่างสีน้ำเงินและสีแดง อย่าเพิ่งดึงนะ
สีแดงเขามานี่โอมาเชียร์ไหมลูกจะไปนั่งสวดก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นมาหนีมาหาแม่
กองเชียร์กองเชียร์ขยับมาเชียร์ใกล้ๆได้
เออมาดูใกล้ๆลุ้นใกล้ๆได้
มาดูใกล้ๆลุ้นได้
แม่นกเราสีแดงมามามาแม่มาเราต้องมาเชียร์ช่วยกัน
รอฟังสัญญาณนกหวีดจากกรรมการค่ะ และถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ไปแล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เริ่มแล้วค่ะเริ่ม
ยังไงคะ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วสีแดงหรือสีน้ำเงิน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สีแดงหรือสีน้ำเงินคะ
สีแดงหรือสีน้ำเงิน
เอาละค่ะตอนนี้
สีแดงหรือสีน้ำเงินตอนนี้สีน้ำเงินยังไงสีน้ำเงินยังไงสีแดงสู้เขาไหม
เฮ้
สีแดงสู้เขาไหม
เอายังไงสี
น้ำเงินยังไง
สูสีมากสูสีมาก
ผอแตงโมดึงหนักมาก
สูสีมาก
ผอแตงโมดึงหนักมาก ฝั่งนี้เริ่มแบบมีเสียง
ยังไง
มีเสียงแล้ว
ยังไง
ยังไงไหม
สู้
ยังไงสู้เขาน้ำเงินสู้เขาน้ำเงินสู้เขา สู้เขาน้ำเงินน้ำเงินทวงทวงสู้เขาเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยดึงกลับดึงกลับ
จังหวะจังหวะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งเอาเร็ว
ปาด
หนึ่ง
สีน้ำเงินเฮอสู้สีน้ำเงินเฮอสู้สีแดงไม่ยอมสีแดงไม่ยอมสีน้ำเงินสีน้ำเงินเฮอสู้อีก
สีน้ำเงินยังไงสีน้ำเงินยังไงก่อน
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยตอนนี้อ้าวช่วย
เสมออยู่นะคะตอนนี้ตอนนี้สูสีมากตอนนี้สูสีมากค่ะไอ้ไอ้ไปยังไอ้ไอ้
เอ้ ย เอ้ยเรียบร้อย เฮ้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถาม
เออ
ถามอาการฝั่งนี้ก่อนค่ะเป็นไงบ้างคะ
เออ เออผอคะเป็นไงคะ
คุณผอแตงโมคะ กล้องค่ะกล้อง
เดี๋ยว ช่วยด้วยค่ะ ไม่ได้เงินสักบาทช่วยด้วย
เดี๋ยว
ไม่ไม่ได้ติด
ต้องการ ambulance ไหมคะตอนนี้
สองคันค่ะ
โอ้ย
อ่ะตอนนี้สีแดงเป็นฝ่ายชนะ
เย้ หนึ่งศูนย์และหนึ่งศูนย์คือถ้าสมมติแมตช์นี้สีแดงชนะอีกครั้งหนึ่ง เขาได้สามแต้มเลยนะ เขาได้สามแต้มเลยนะอยากจะเบิกแบบ รอบนี้ขอสิบคนค่ะ เอาทีมเบื้องหลังมาช่วยได้เลยเอาทีมเบื้องหลังมาช่วยได้เลยขอสิบคนค่ะ ใครจะลงแข่งนะคะแมตช์นี้สำคัญมากถ้าสีแดงชนะรับไปเลยสามคะแนนแต่ถ้าสมมุติว่าสีน้ำเงินชนะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันรอบหน้า
อ่า
มา สิบคนค่ะ อยากจะเบิกตัวดิบอลโลตัวไหนเชิญได้เลยเสื้อ
ตอนนี้ให้โอกาสให้โอกาสเลือกเลือกทีม
ใช่เสื้อแบบนี้คือดิบอลโล
อ่า
สามารถอยู่ได้ทั้งสองสี เมื่อกี้บอสบิ๊กมาเชียร์เหมือนคลอดลูกเลยนะคะเชียร์ให้คลอดลูกเนื้อสองซ้ำอืดเนื้อสองซ้ำอืดอยู่นะคะ
ฝั่งนี้นะคะมีครูบิวมาช่วยด้วย
ค่ะบอส
วิธีการดึงนะครับผมนับจังหวะหนึ่งสองสามดึงพร้อมกันมันจังสิไปน้ำกันได้เด้อ
บอสขาฝั่งนี้สีแดงนะคะมีครูบิวมาช่วยด้วยจากทีมสินไซของเรานะคะวันนี้สู้ไหม
ป๊าด ครูบิวแชมป์เวทีชีวิตเหรอ เดี๋ยวเจอแม่แซมมี่
ฝั่งนี้มีใครบ้างคะ
ทีมนี้มีแซมมี่มีหนุ่มมีโบ๊ท
ไหนไหนไหนขอไปดูด้านหลังหน่อยไปดูด้านหลังหน่อย
เดี๋ยว
อันนี้นับไหมเนี่ย
สาม สามตัวท้ายนั่นก็คือ ชนะไปเลยนะคะ
ว่าหนึ่ง
นี่บอกเลยว่าสามท่านสุดท้ายผอยังไงผอ
ของแท้ของแท้ เจอกันโลดเจอกันโลดสีแดงนั่นต้องว่าอยู่นั่นเจอกันโลด
ผอสู้ อ่าผอสู้สิบคนค่ะ
เป็นคนตัวใหญ่ใจเล็กครับ
ขออนุญาตค่ะสิบคน
ไม่ต้องดึงมากตั้งหลักให้มั่นค่ะ
ผอบอกไป อ่านะ เดี๋ยวขออนุญาตให้มันแบบเกิงเกิงกัน อ่ากรรมการเชิญเหยียบไว้หน่อยนะคะ สิบคนค่ะรอบนี้เพิ่มจากหก คนแรกคือ พี่กีตาร์หนึ่ง ครูชินจังสองน้องแม็กซ์สามน้องสแตมสี่น้องสกายห้าคุณกระต่ายหกนะคะอ่าตอนนี้คุณอุ้ยอ้ายเจ็ดค่ะพี่หนุ่มแปดเก้านะคะท่านผู้จัดการแล้วก็สุดท้าย แม่แซมทีมนี้ครบแล้วนะสิบคนผอ.ขา โบกธงไหมคะผอ.
โอ้ย
โบกธงโบกธง
สีน้ำเงินเป็นวุ่นวายจังเลยนะคะ
เออ
จัดแต่งวุ่นวายแข่งไงก็แพ้ไม่ต้องจัดอะไรมากมายหรอกค่ะว้ายตายแล้วมีแต่พลัง
มา
โค้ชสีแดงแอบไปอาบน้ำเหรอครับทำไมเปียกจัง
จะของกลางเพื่อกันเหรอครูชิน ป๊าด
มาเลยค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาดูผู้เข้าแข่งขันทีมสีแดงคุณอาร์ตหนึ่ง คุณเฟอร์สอง น้องบอลสามนะคะพี่แคนดี้สี่คุณกวางห้า คุณซิโก้หกครูบิวนะคะเจ็ด คุณเอิร์ธแปด
อ๋อพี่การ
พี่การเก้า อาเกินอ่ะโอเคเป็นคุณก้องแล้วก็น้องเวฟนะคะครบสิบค่ะ
อ่า
มามา มาเลย ตอนนี้สิบคนนะคะสีน้ำเงินชนะให้ได้ถึงจะมีแมตช์แก้ตัวครั้งหน้าแต่ถ้ารอบนี้สีแดงชนะจบเกมเลยนะถ้าสีแดงชนะจบเกมเลยนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะ รอฟังสัญญาณนกหวีดจาก กรรมการ เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย ยังไงน้ำเงินไหม
สีน้ำเงินนำไปนะคะตอนนี้สีน้ำเงินไว้
น้ำเงิน น้ำเงิน
ไว้
น้ำเงินน้ำเงิน
พลังช้างสารพลังช้างสารพลังช้างสาร
น้ำเงิน น้ำเงินยังไง น้ำเงินชนะไหม
ยังไงยังไงอาร์ตอาร์ตเออ
ตอนนี้เสมอนะ ตอนนี้เสมอที่หนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นค่ะ รอบนี้
พักก่อนบอลพักก่อน ไปยืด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 
สุดท้ายนะ ถ้าใครชนะได้สามคะแนนวางแผนกันดีๆใครจะเป็นคนแรกคนที่สองคนที่สามนะคะ สิบคนเหมือนเดิมค่ะ เบิกตัวที่บอลโลได้เลย อ่า
จะเป็นคนเดิมไหมหรือจะเปลี่ยนจะสลับ
จะเปลี่ยนก็ได้
อืม
คนเดิมไหมหรือจะเปลี่ยนก็ได้สิบคนค่ะ รอบนี้สำคัญนะคะใครชนะรับสามเลยนะถ้าสีแดงได้สีแดงจะนำไปเลยเป็นแปดต่อสองแต่ถ้าสมมุติว่าสีน้ำเงินได้ชนะรอบนี้มันจะเสมอกันเลยนะห้าต่อห้า
กล้อง
อ่าแล้วก็ไปลุ้นกับจุดโทษแล้วก็มีเกมวิ่งสามขาอีกนะคะ <laughs> อะไร มา ขออนุญาตค่ะสิบคนค่ะเข้าแถวได้เลย
เอาแห้งๆแนวคุณ
อ่าสิบคนจะมีใคร สิบคนจะมีใครค่ะคนแรกพี่กีตาร์
ตาพี่กีตาร์พร้อมไหมพี่กีตาร์พร้อมไหมคะสำหรับรอบนี้
เดี๋ยวนักกีฬาสีหนูให้ครบค่ะพี่จ้าขอยืมหน่อย
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับทุกคนตอนนี้เราจะกู้หน้าให้กันกับสีน้ำเงินครับผม
เออ
นักกีฬาสีแดงไม่พอค่ะขอเชิญบอสโน้ตหน่อยค่ะ ใส่เสื้อสีแดงมามาอยู่สีแดงเลยค่ะ
มาคนที่สองครูชินจังรอบนี้เราจะเอาชนะให้ได้ไหมเพื่อเสมอ
เดี๋ยวคือสายหาผ่าบางสัน
เอ่อคิดว่าแค่ไหนก็ต้องชนะครับ
ต้องชนะให้ได้ เสมอเลยนะ
เราจะต้องเสมอแล้วก็จุดโทษให้ได้ครับ
โอเค คนที่สามค่ะน้องแม็กค่ะมีอะไรอยากจะบอกสีแดงไหมคะ
ไม่ต้องพูด
เออหมายถึง
คอยดูใช่ไหมคอยดู
ไม้ที่สี่ของเราค่ะน้องแซมมีอะไรอยากบอกสีแดงไหมคะ
ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะคะว่าเกมนี้ใครจะชนะนะคะ
อ่า คนที่ห้าครึ่งทางน้องสกายมีอะไรอยากจะขิงไหม
สำหรับสีแดงนะคะเตรียมตัวแพ้ได้เลยค่ะ
เออตัวเล็กนะคะ
เมื่อเมื่อกี้ได้ชักเยอะกับเขาไหมคะ
ไม่
แต่รอบนี้เปลี่ยนตัว
ซีแกมลงมา เอออัดซีแกมมีอะไรอยากจะบอกพี่ๆไหม
อันนี้ขอฝากให้สำหรับสีแดงนะคะหนูรักพี่บอลนะคะ
รักพี่บอลก็มาอยู่ข้างหน้าลูกมาอยู่ข้างหน้าเพื่อนเลยลูกมา
สีน้ำเงินชนะแน่นอนค่ะเมื่อนี้คันคอยไข่คันเมื่อนี้คันคอยแพ้คอยไข่ลวดคอยบอลซื้อๆซะเพราะฉะนั้นแล้วสีแดงแพ้สีน้ำเงินแน่นอน
เออพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
มีลูกให้บอกหลานอยู่บ่
เออ
มีคนอยู่วะน่ะสีแดงมีคนอยู่บ่ขึ้นมีจีรี ว่าแล้วมีคนอยู่สะพอดึงง่ายเลยเนาะ
โอเค ได้เลยสามท่านมีอะไรอยากจะขิงสีแดงคะวันนี้เรามาช่วยสีน้ำเงินกันนะ
กัมมุนามกติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
กำเชือกเนาะ
สุดยอด
พลังช้างสารนะเนี่ย
สุดๆไปเช็คสีแดงนิดนึง ว่าสีแดงเนี่ยเขาวางแผนยังไงกันบ้างเพื่อชัยชนะในครั้งนี้
จริงจังแห้งแม่ทีมเขาจริงจังแห้งค่ะตอนนี้
มันจะทำให้แบบคะแนนนำโด่งไปเลยนะคะ แมตช์นี้สำคัญสำหรับสีแดงขอหน่อยขอหน่อยคนแรกมาคุยกันนิดนึง มาคุณเจนนี่คุณเจนนี่มายังไงบ้างเรามีอะไรอยากจะบอกสีน้ำเงินไหมคะ
เอ่ออยากจะถามว่าสีน้ำเงินนี่คัดตัวเป้งๆไปเหรอคะคนอ้วนๆทำไมไปอยู่นู่นหมดเลยคะทำไมสีแดงมีแต่คนตัวเจ่อยๆแห้งๆคะ โอ๊ย
ขิงกันสุดฤทธิ์
แบบนี้ก็ได้เหรอสีน้ำเงินน่ะถ้าชนะนี่ไม่ภูมิใจเลยนะบอกไว้ก่อนนะคะ
เออ
แต่ถ้าสีแดงชนะได้นี่โคตรภูมิใจรตัวสีน้ำเงินด้วยนะคะ
เออ
สีแดงสู้ไหม
สู้
คนเดียวเอาอยู่แล้ว
เอาอยู่ มาเลยค่ะ คนแรกคือใคร คนแรกคือคุณก้องวายุ คนที่สองคุณเวฟ คนที่สามนะคะ คุณอาร์ต คนที่สี่น้องบอล คนที่ห้าเอากรรมการมาลงด้วยว่ะ
คุณแบมคุณแบมคุณแบมช่วยด้วย
คุณแบมนะคะ คุณแบมปฐมนะคะ
คุณฟุกด้วยเหรอคะกรรมการด้วย
ใช่ค่ะ คุณฟุกมาอยู่ตรงนี้เป็นที่บอลโลเจ็ดก็คือพี่แคนแปดเก้าสิบโอ้แม่คิงอยู่ด้วย
แม่คิงด้วยสองสาวของเรา
สามสี่ห้า
สองสาวของเราสู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
สู้ไหม
สู้ค่ะ
แมตช์นี้
ทุกคนนะ
อะไรครับ อะไรคะคุณชินจัง
คุณเจนนี่ครับคุณเจนนี่เมื่อกี้คุณมาว่าสีน้ำเงินอ้วนเหรอครับ
ไม่ค่ะดูจากตัวคนโอ้โหเลือกไปแต่ละคนดูตัวสีแดงมีแต่กระปุก
คุณแบบนี้เลยครับเขากินข้าวอร่อยเขาไม่เคยอกหัก
โอ้ย
หยุดพูด ขอเพิ่มได้ไหมคะ ทีมละสิบเอ็ดคนค่ะ
เอาโค้ชลงด้วยเหรอคะ
มันบ่มีคนหรอกทีมฉันได้ไปเอากรรมการมาเห็นซอยแล้ว
อันนี้พี่พิกกี้สามารถส่งมาได้อีกหนึ่งนะเพราะว่าทางนู้นน่ะพี่โมลงไปแล้ว
เข้าไป
เอามือกองไงมือกองแรงดีเบิกตัวได้ อาจารย์ขา ขอความกรุณาเชิญชวนอาจารย์มาเป็น
เจนนี่บวรเจนนี่บวร
ว่ามาแล้วมาเลยค่ะแมตช์สำคัญของทั้งสองทีม
อาจารย์วงโยบอกว่าเอาฉันมาอย่างเนาะมือนี้เนาะ
ฉันตีกองฉันก็เมื่อยแห้งอยู่แล้วให้ฉันชักเขยออีกนะคะเสร็จจากเกมนี้จะเป็นวิ่งสามขานะทุกคนสำคัญสำหรับทั้งสองทีมพร้อมไหมจ๊ะสีน้ำเงินขอสีหน่อยเร็วสีแดงสีแดงขอสีหน่อยจ้า มาและเดี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะทุกคน
ยังยังไม่กลางนะยังไม่กลางเชือกยังไม่กลาง
เดี๋ยวให้มันกลางก่อนกรรมการก็ตัวน้อยหน่อยเนาะกรรมการจ๋าเออเดี๋ยวเปล่านะจับไว้นะคะทุกคนขา นกหวีดดังปุ๊บดึงเลยนะคะเริ่มเลย
เอาละครับตอนนี้
เอาเลยยังไง
สีน้ำเงินสีน้ำเงินยังไงสีแดงยังไง
สีแดงยังไง
เอาละครับตอนนี้สูสีมากสูสีมากดึงไปแล้วสีน้ำเงินสีน้ำเงินได้เปรียบสีน้ำเงินได้เปรียบได้เปรียบแล้วสีน้ำเงินสีน้ำสีแดงสู้ไหมสีแดงจะสู้ไหมสีแดงจะสู้ไหมสีแดงสีแดงสีแดง
ที่เราที่เราเตะฟุตบอลมา
ไม่ได้มีผลอะไร
ไม่ได้มีผลอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้คะแนนเสมอกันอยู่ที่ห้าคะแนนต่อห้าคะแน
เป็นเป็นถอดเกือบออก
เกมสุดท้ายใช่ไหม
ต่อไปเกมสุดท้ายค่ะบอส
เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรี ตอนนี้คือเท่ากันใช่ไหม เป็นเกมสุดท้ายจะวัดว่าสีแดงหรือสีน้ำเงินจะชนะ มีลูกโทษอีก อ่า ตอนนี้คือสูสีแล้ว อ่า สูสีแล้ว ตอนนี้คือศักดิ์ศรีของเราสูสีกันแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายแมตช์สุดท้าย พละกำลังของกลุ่มไหนสีไหนจะชิงรางวัลวันนี้โตเกียวมิวสิกสปอร์ตกันไปนะฮะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ให้นักกีฬาของเราได้พักกันนะคะ เติมยาดมยาอมยาหม่องกันไปก่อนนะคะ